สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการออกแบบ สาม มิติด้วยโปรแกรม SketchUp 3D นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาขึ้นรูปหรือสร้างราวเหล็กกันชนสีเหลืองดำนะครับ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามมาว่าวิธีการสร้างทำอย่างไรนะครับ อยากให้ทำให้ดูให้หน่อย ผมก็ไปค้นหารูปมามันมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะขอยกตัวอย่างใน สาม รูปแบบที่หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะขอเริ่มจากตัวรูปร่างที่มีความซับซ้อนไม่มากนะครับ ท่านผู้เริ่มต้นจะลองทำตามดูนะครับ จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันทีละสเต็ปนะครับ สาม อย่างที่ไม่เหมือนกันแล้วก็จะแถมด้วยตัวกรวยสีแดงตัวนี้นะครับ ผมออกเสียงตัวนี้ผมต้องเน้นคำมากเลยกลัวออกเสียงผิดนะครับ ตัวกรวยสีแดงหน้าตาแบบนี้นะครับ มาดูว่ามีวิธีการออกแบบหรือการขึ้นรูปกรวยแบบนี้อย่างไรนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวกรวยตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้วงกลมสร้างรัศมีที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตร ตัวรัศมีตัวนี้ สิบห้า เซนติเมตร จะแปรผันกับความสูงนะครับ ผมจะใช้ใช้สัดส่วน หนึ่งต่อหก นะครับ หมายความว่าถ้าผม offset เข้ามาระยะ หนึ่ง เซนติเมตรเนี่ย ผมจะปรับสูงขึ้น หก เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นวงแรกผมจะ offset เข้ามาที่ระยะ ห้า เซนติเมตร ผมก็จะคลิกด้านในแล้วก็ใช้คำสั่ง move ยกขึ้นไปในแนวแกนสีน้ำเงินนะครับ ห้า เซนติเมตร ก็ ห้า หก สามสิบ ผมก็ปรับสูงขึ้น สามสิบ เซนติเมตร แบบนี้นะครับ วงที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว ผมจะใช้ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะครับ อันนี้ ห้า เอาวงที่สองคือ หนึ่ง หนึ่ง เซนติเมตร คลิกวงด้านใน move ขึ้นในแนวแกนสีน้ำเงิน หก เซนติเมตร แล้วก็ offset เข้ามา สอง เซนติเมตร คลิกวงด้านในใช้คำสั่ง move กดลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ล็อกแกนสีน้ำเงิน สอง เซนติเมตร ก็ สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ offset เข้ามา offset เข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร คลิกวงด้านใน move ขึ้นในแกนสีน้ำเงิน หก เซนติเมตร แล้วก็ offset สาม เซนติเมตร คลิกวงด้านใน move ขึ้น กดลูกศรชี้ขึ้นนะ สิบแปด เซนติเมตร โอเค มาดูภาพเทียบกัน ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไป ต่อไปที่ปลายมันจะมีรูอยู่นะครับ วัดดูก่อน dimension เท่าไหร่ หก เซนติเมตรนะครับ ผมก็จะวาดรัศมี เดี๋ยวหาจุดกึ่งกลางก่อน กำหนดจุดกึ่งกลาง วิธีการกำหนดจุดกึ่งกลางก็สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือก Find Center ได้นะครับ อันนี้คือจุดกึ่งกลาง ผมก็วาดวงกลมรัศมี หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ แบบนี้ แล้วก็ วาดเส้นเชื่อมต่อหนึ่งเส้น แบบนี้ใช้คำสั่ง two point arc นะครับ วาดปลายสองเส้นแล้วก็ดันขึ้นในแนวแกนสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เอ่อ ตกแกนไว้จุดหกเซนติเมตรคลิกวงข้างในนะครับวงแหวนข้างในแล้วก็เลือกคำสั่ง follow me ตัวนี้แล้วก็คลิกพื้นผิวตัวนี้ ผมก็จะได้โค้งแบบนี้ คล้ายๆกันนะครับ ตัวรูตัวนี้ผมก็จะ push pull ลงไประยะ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ไว้สำหรับ ใส่เป็นอาจจะเป็นท่อเหล็กเหลืองแดงไอ้ไม่ใช่ขาวแดงหรือว่าเป็นปักธงอะไรไว้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดู ตรงนี้พอเป็นหลุมแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีน้ำขังผมก็จะเจาะรูรัศมีสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็เจาะรูตัวนี้เพื่อระบายน้ำนะครับไม่ให้น้ำขัง ส่วนด้านบนเสร็จแล้วก็มา ปรับที่ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีวงแหวนตัวนี้นะครับวงแหวน ผมก็จะใช้คำสั่ง rectangle ในการวาดกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคลิกผมจะยึดตรงเส้นแกนสีเขียวนะครับ วาดตัวนี้ขึ้นมาสองคูณสองเซนติเมตรนะครับ ใช้คำสั่ง two point arc ในการวาดโค้งแบบนี้ ส่วนเส้นตัวนี้จะต้องทำเอียงทำมุมเอียงไปให้ชนกับตัวกรวยตัวนี้นะครับวิธีการก็จะใช้คำสั่ง rotate ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกแกนนะครับแกนสามารถเลือกได้โดยการกดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวาตรงนี้นะครับผมเลือกแกนสีแดงคลิกที่มุมแล้วก็คลิกที่เส้นแล้วก็ วาดเอียงไปให้ชนกับตัวผนังตัวนี้นะครับ เมื่อชนแล้ว ก็ วาดเส้นเส้นมันหายไป ผมก็วาดเส้นมาหนึ่งเส้น เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้พื้นผิวตัวนี้ คลิกที่เส้นฐานด้านล่างนะครับวงกลมตัวนี้นะ แล้วก็ใช้คำสั่ง follow me คลิกพื้นผิวตัวนี้ มันก็จะวิ่งให้รอบๆตัววงกลมตัวนี้นะครับพื้นผิวเมื่อกี้ก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็ make group แล้วก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็จะมาทำฐานตัวนี้นะครับฐานสี่เหลี่ยม ฐานสี่เหลี่ยมผมจะใช้ขนาด สี่สิบ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ จะต้องย้ายตัวนี้ให้ไปอยู่ตรงกลางวิธีการที่จะย้ายตัวกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไปอยู่ตรงกลางก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง ผมจะใช้ดินสอแล้วก็หาจุดกลางๆตรงนี้ก่อน วาดขึ้นมาผมจะวาดขึ้นมาให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้วิธีกำหนดก็ให้กดชิปค้างไว้แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ตอนนี้ปลายปลายตัวนี้ก็จะอยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ triple click แล้วก็ใช้คำสั่ง move ไปวางตรงจุดกลางๆตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าไม่ไม่วาดเส้นตัวนี้ก็คลิกที่ชิ้นงานแล้วก็ย้ายไปทีละด้านนะครับ ย้ายให้ไปอยู่จุดตรงกลาง ผมก็ใช้คำสั่ง move หาจุดตรงกลางด้านนี้ แล้วก็เลื่อนไปในแกนสีเขียว ล็อกแกนโดยการกดชิปไว้ อ่า ตรงนี้ด้านนี้อยู่ตรงกลางแล้ว ด้านที่สองก็หาจุดตรงกลาง แล้วก็เลื่อนไปในแกนสีแดง กดชิปค้างไว้ แล้วก็มาคลิกที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ วิธีนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ offset เข้ามาที่ระยะสามเซนติเมตรนะครับ เพื่อที่จะลบมุมนะครับ คือการ offset ตัวนี้ก็จะได้ครั้งเดียวสี่มุมเลยนะครับ ในการที่จะกำหนด ถ้าไม่ใช้ offset ก็จะใช้ตัวเส้น guideline ตัวนี้นะครับ ในการกำหนด ซึ่งจะได้ครั้งละสองมุมนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง two point arc ในการลบมุมตัวนี้ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็ด้านในก็ลบทิ้งได้นะครับ ตรงนี้ผมจะ push pull ขึ้น เอาลงดีกว่า push pull ลงไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทำการลบขอบตรงนี้นะครับ ขอบที่เป็นโค้งๆตรงนี้นะครับ ผมก็จะวาดเข้าไปหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็วาดออกมา push pull ลงไปที่ระยะหนึ่งเซนติเมตรแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่ง two point arc แบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกด้านในพื้นผิวด้านในนะครับ กดชิปค้างไว้เพื่อคลิกส่วนที่มันเลือกเนี่ยเอาออก ให้เหลือไว้เฉพาะเส้นขอบเส้นรอบนะครับที่เราต้องการ เลือกคำสั่ง follow me คลิกพื้นผิวหน้าตัดที่ต้องการ แล้วก็ push pull มาชน push pull ดึง หรือ push pull ให้มันมาชนกันแบบนี้ โอเค ฐานตัวนี้ก็เสร็จไปแล้ว แล้วก็ make group ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอ้สามเหลี่ยมสี่มุมตัวนี้นะครับ วิธีการสร้างผมก็จะวาดสี่เหลี่ยมก่อน ขนาด ยี่สิบ สิบสอง ประมาณนี้นะ แล้วก็วาดเส้นให้เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก แล้วก็ move หาจุดกึ่งกลางของฐานตัวด้านล่างนะครับ ไปไว้ที่มุมตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็มุมตรงนี้ผมก็จะกะกะเอานะครับ ระยะผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ กะกะเอา แล้วก็ใช้ two point arc ในการวัดโค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ผมก็จะหมุนด้วยคำสั่ง rotate นะครับ หมุน สี่สิบห้า องศา อ่ะหมุน สี่สิบห้า องศา ให้มันตรงกับมุมพอดีนะครับ ส่วนอีก สาม มุมก็ใช้คำสั่ง rotate แล้วก็กด Control หนึ่งครั้งให้เป็นการให้มีเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการ copy ไป แล้วก็หมุนไป เก้าสิบ องศา พิมพ์ เก้าสิบ enter แล้วก็ดอกจันเลข สาม enter มันก็จะ copy ไปให้อีก สาม มุมนะครับ แล้วก็เส้นด้านในก็ลบทิ้งได้ แบบนี้ โอเค แต่ถ้าดูแล้วถ้ามันเล็กไป เราก็คลิก แล้วก็เลือกคำสั่ง S scale นะครับ shortcut คือตัว S กด Control หนึ่งครั้ง ให้มีจุดสีแดงตรงกลางนะครับ จะย่อหรือว่าจะขยายก็ตามความพอใจนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ให้ใกล้ๆเคียงกับของเขานะครับแบบ หลังจากนั้นผมก็ยกเลิกกรุ๊ปตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวกรวยที่เก็บไว้เมื่อกี้เอากลับมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำการ make group ไว้อยู่ ผมก็จะยกเลิกกรุ๊ปเช่นกันนะครับ ก็ยกเลิกกรุ๊ปตอนนี้มันก็ชิ้นงานก็จะติดกันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะมีระดับของตัวพื้นผิวตัวนี้ครับไม่เท่ากัน ผมก็จะทำเหมือนเขาเหมือนกัน push pull ลงไปที่ระยะ สามมิลลิเมตร โดยประมาณนะครับ คาดด้วยสายตา เนี่ยนะ มันจะมีช่องว่าง มันไม่ลงมา อ่า โอเค เหมือนกันแล้ว ต่อไปพวกเส้นพวกนี้นะครับ ที่เป็นเส้นๆขีดๆพวกนี้ ไม่ต้อง ถ้าไม่ต้องการให้โชว์ก็สามารถที่จะ triple click ให้เลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับ คลิกขวาเลือก Soften Smooth เส้นบางส่วนก็จะหายไปนะครับ ส่วนที่มันไม่หายไปก็ใช้ยางลบนะครับ กดตัว E นะครับ แล้วก็ Control หนึ่งครั้ง ไม่ได้เป็นการลบนะครับ แต่ว่าเป็นการซ่อนเส้นเอาไว้ปิดบังเอาไว้แบบนี้นะครับ บางจุดก็สามารถลบได้เลยนะครับ แต่บางจุดไม่สามารถลบได้ ได้แต่ซ่อนไว้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงสีนะครับ ผมก็จะ make group ไปก่อน make group แล้วก็ลงสีแดง อ่า ได้สีแดงละ แดงเข้มเหมือนเขาหน่อย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสีขาวตัวนี้ก็จะ double click เป็นการ edit นะครับ เลือกสีขาว สีขาว โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นกรวยตามแบบนะครับ แล้วผมก็ชอบแถมนะครับ ผมก็จะแถมให้อีกหน่อย เดี๋ยวนะ เสาธงตัวนี้ปรับสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ให้เท่ากับตัวฐาน ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน แล้วผมก็จะสร้างวงกลมมาหนึ่งอัน รัศมีหนึ่งเซนติเมตร พุชพูขึ้นไปหนึ่งร้อยเซนติเมตร ดูก่อน ตัวนี้นะ แล้วผมก็จะคลิกที่วงแหวน เป็นสีน้ำเงิน move ลงไปในแนวแกนสีน้ำเงิน ระยะ ยี่สิบ เซนติเมตร enter แล้วก็ดอกจันเลขสี่ enter โอเค มันก็จะเป็นป่องๆแบบนี้นะครับ เป็น เป็นป้องป้องแบบนี้ ผมก็จะเทสีแดงลงไป เทสีแดงตัวนี้ แล้วก็ทำการ make group จะ move ขึ้นไประยะ หกสิบ เซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะสร้างตัวธงประมาณสัก ยี่สิบห้า คูณด้วยกดคอมมานะครับ คูณด้วย สิบห้า โอเค แล้วก็วาดเส้นทะแยง หนึ่งเส้น ลบเส้นที่ไม่ต้องการออก ทำการ make group ตัวนี้ธงก็อาจจะเป็นธงสีเหลือง หรือสีเขียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ move ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ดูว่าตำแหน่งได้ไหม เลยไปนิดนึง move ลงมา โอเค แล้วก็เอากรวยกลับมา เดี๋ยวนะ นี่กรวยกลับมา เช็คดูก่อน เอ่อ เหมือนจะลงมาไม่ถึง ก็จะ move ลงมาอีกนิดนึง โอเค อันนี้ก็คือเหตุผลของการเจาะรูนะครับที่กรวย อ่า ประมาณนี้ ในกรณีที่กรวยมันไม่สูงพอ ก็สามารถที่จะปักธงหรือว่าเสาเพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการ make ไว้เป็นกลุ่มเดียวกันก่อน ตัวกรวยก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัวน้ำจิ้มตัวนี้ วิธีการก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ กับผู้ที่เริ่มต้นหรือผู้ที่สนใจนะครับ ผมก็จะเอาตัวกรวยตัวนี้ออกไปไกลๆก่อน เก็บไว้ก่อน ไปนู่นเลย ห้าร้อยเซน โอเค ก็จะมาเริ่มชิ้นส่วนต่อไปกัน ก็จะเริ่มจากซับซ้อนน้อยก่อนนะครับ ตัวกรวยนี้เสร็จแล้วลบทิ้งไปก่อน เริ่มจากเสาเหล็กนะครับ เสาเหล็กเดี่ยวตัวนี้ ตัวเหล็กตัวนี้ผมก็จะจะใช้เท่ากับตัวนี้นะครับ สาม นิ้วหรือประมาณ เจ็ดจุดหก เซนติเมตรแต่ผมก็จะขอปรับเป็นเลขกลมๆนะครับ เป็น แปด เซนติเมตรนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ผมก็จะเริ่มสร้างวงกลมที่รัศมี สี่ เซนติเมตรแบบนี้นะครับ แล้วก็ push pull ขึ้นมาที่ระยะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร นี่ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับ อ่าลืมไป ตัวเหล็ก ตัวเหล็กมันเป็นท่อ แสดงว่าข้างในเป็นกลวง ตัวนี้ผมก็จะลบออกก่อน สร้างใหม่นะครับ ที่ สี่ เซนติเมตร แล้วก็เหล็กตัวนี้ผมจะกำหนดความหนาที่ สอง มิลลิเมตรนะครับ ผมก็จะ offset เข้ามาที่ จุดสอง พื้นผิวด้านในตัวนี้ก็ลบทิ้ง แล้วก็ push pull ตัวท่อเหล็กตัวนี้นะครับ ขึ้นไป หนึ่งร้อย เซนติเมตร แบบนี้ นี่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วก็ทำโค้งด้านบนตามตัวอย่างนะครับ นี่ โค้งตัวนี้ วิธีการทำโค้งตัวนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางก่อน ใช้ดินสอวาดเส้นผ่านศูนย์กลางไป แล้วก็ใช้คำสั่ง two point arc ตัวนี้ เส้นปลายสองเส้น กำหนดในแนวแกนสีน้ำเงิน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า two point arc ตัวนี้จะเล็กไปหน่อย ผมจะปรับเป็น สามสิบ นะครับ ความละเอียดสูงขึ้น ล็อกแกนสีน้ำเงิน สามจุดแปด นะครับ สูง สามจุดแปด คลิกเส้นวงกลมตัวข้างในตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง follow me คลิกพื้นผิวตัวนี้ มันก็จะได้โค้งแบบนี้มาหนึ่งโค้ง หนึ่งอัน ผมก็ทำการ make group ไปก่อน แล้วก็ move ทำการ copy นะครับ ทำการ copy ก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับ ผมจะใช้วิธีการ move ขึ้นไปให้ move ไปด้านบนแล้วกันนะครับ ที่ระยะ หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อไม่ให้มันแตะกับตัวจุดอื่นนะครับ แล้วก็ move ลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับ หนึ่ง เซนติเมตร หลังจากนั้นก็จะใช้คำสั่ง scale นะครับ ตัว S scale ตัวนี้ กด Ctrl หนึ่งครั้ง จะเลื่อนเส้นตัวนี้ให้มาชนขอบด้านนอกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเลื่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่ง โอเค ตอนนี้สี่ สี่ด้านหรือว่ารอบๆนี้ก็เส้นเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ในนี้ มีจุดด้านบนที่ยังไม่ได้ ผมก็จะคลิกตัวด้านนอกแล้วก็ เลือกสเกล ตัวนี้ไม่ต้องกด Ctrl นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นที่ระยะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า Enter โอเค เส้นก็จะขนานกันแล้ว หลังจากนั้นก็ สองชิ้นตัวนี้นะครับ ก็ทำการยกเลิกกรุ๊ป แบบนี้ แล้วก็ทำการ make group ชิ้นงานตัวนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไป เสามีความสูง หนึ่ง เมตร อันนี้มี สี่ ช่อง ก็ หนึ่งร้อย หาร สี่ เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็กด edit แล้วก็คลิกวงแหวนตัวนี้นะครับ ให้ดูชัดๆ เห็นๆ ทำเสาเอียงๆก่อน move ตัวนี้ copy นะครับ move ขึ้นไป ยี่สิบห้า enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ดอกจันเลขสาม enter โอเค ผมก็จะได้ สี่ ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะครับ เหมือนของเขา แล้วก็ลงสี เทสี เอาสีดำก่อน เอาสีดำ เหมือนของเขาแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยสีเหลือง เหลืองไข่ไก่ เอาเหลืองนี้แล้วกัน โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นฐานนะครับ ทีนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน ผมจะใช้ขนาด สิบสี่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ย้ายไปอยู่จุดกึ่งกลาง ผมจะใช้ดินสอวาดมาแตะตรงกลาง แล้วก็ triple click คลิกตรงปลายเส้นไปชนไปวางที่จุดกึ่งกลางครับ ตรงนี้ก็ลบได้ แล้วก็ push pull อ๋อ ยัง ยังไม่ push pull ผมจะวาด เจาะรูนะครับ เจาะรูสี่รูสี่มุม สองเซน แล้วก็จากฝั่งนี้เข้าไปก็ สองเซนติเมตร dimension ตรงนี้จะเป็น จุดหกนะครับ ไม่ใช่ รัศมีจุดหก เส้นผ่านศูนย์กลางก็ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ตัวยึดแข็งแรง แล้วก็ใช้คำสั่ง rotate copy ไปนะครับ ที่ระยะ เก้าสิบ องศา enter พิมพ์ดอกจันเลขสาม enter ก็จะ copy ไปให้อีก สาม จุดเท่าๆกันนะครับ แล้วก็คลิกวงกลมด้านใน พื้นผิวด้านในนะครับ ลบทิ้ง push pull ขึ้นมาระยะ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ จุดห้าเซนติเมตร ทำการ make group ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ เอาเสาที่เก็บไว้เอากลับมา นี่ แบบนี้ แล้วก็ใช้ดูสีสีดำเทสีใส่ลงไป สองชิ้นนี้ก็เชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ด้วยคำสั่ง union แต่มันไม่ยอม ไม่ยอมเพราะอะไร เหตุที่ไม่ยอมเพราะว่า ตอนสร้างอันนี้แน่เลย มันมีผนังซ้อนผนังอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน อืม ตัวนี้นะครับผนังมันซ้อนกันอยู่ ลบตัวนี้ออกก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ซ่อนไว้ก็เอากลับมา ลองดูใหม่ อ่าใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็คลิกชิ้นงานสองชิ้นนี้แล้วก็ใช้คำสั่ง union ก็ทำการ make group เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็จะย้ายไปไกลๆเหมือนกัน สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อย เมตร โอเค สองชิ้นเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็ลบทิ้งก่อน ชิ้นต่อไป